1 สัปดาห์ต่อมาหนานหลี่ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของฉินยี่เชิน หมอฉินคะ คุณเลี้ยงหมูไว้ที่บ้านด้วยเหรอคะ
ฉินเปาเปา นี่แกเปิดกรงและวิ่งออกมาเองอีกแล้วเหรอ
โหโหหรวนเสียวหลี่ คุณเนี่ยตอแหลเก่งจริงๆนะ
ฉินเปาเปา แกกลับไปที่ของแกซะนาลีนั่งพักผ่อนก่อนนะ เมื่อกี้คงตกใจสินะ มีตรงไหนไม่สบายหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ก็แค่กระทันหันเกินไป ฉันคิดว่าหมอฉินเป็นโรครักความสะอาด คงจะไม่เลี้ยงตัวอะไร
เจ้าซามอยตัวนี้เดิมทีแม่ของผมเป็นคนเลี้ยง เธอเป็นคนดื้อรั้นและหัวแข็ง ดังนั้นเธอจึงยืนกรานให้ผมเลี้ยงสุนัขตัวนี้ เพราะอยากให้ผมหายจากโรครักความสะอาด ในฐานะหมอ การรักความสะอาดเกิดขึ้นจากนิสัยการทำงาน ผมจะสามารถเปลี่ยนนิสัยก็เพราะว่าสุนัขตัวหนึ่งได้ยังไงกันล่ะ
อย่างนั้นเหรอคะหรวนเสียวหลี เราคิดว่าพระเอกยังไม่รู้สึกนะ ว่าโรครักความสะอาดของเขานั้นถูกคุณรักษาให้หายแล้วต่างหากล่ะ เมื่อกี้นี้ที่เขากอดคุณเอาไว้ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้สึกอึดอัดเลย แต่ว่าหัวใจของเขากลับเต้นเร็วขึ้น
จริงด้วยนะ ผมคุยกับป้าเฉินแล้ว เธอรู้ว่าคุณชอบทานอะไรที่สุด ดังนั้นเธอจะมาส่งอาหารให้คุณ3 มื้อตรงเวลา ใกล้จะ5 โมงแล้ว เธอน่าจะเอาอาหารเย็นมาเร็วๆนี้
ทำไมต้องให้ป้าเฉินมาส่งอาหารให้ด้วย หมอฉินคะ คุณไม่ทำอาหารให้ฉันด้วยตัวเองเหรอคะ หรือว่าคุณรังเกียจที่ฉันรบกวน
คุณอย่าอารมณ์เสียสิ ผมจะลองทำให้คุณทานดู แล้วก็ลองชิมดูว่ารสชาติมันตรงกับที่คุณชอบไหม แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะให้ป้าเฉินมาส่งอาหารให้คุณทุกวันหรือเปล่า ตอนนี้ผมจะไปทำอาหารเย็น ถ้าหากว่าคุณกลัวหมาแล้วก็ ผมจะขังมันไว้
ฉันไม่กลัวหรอกนะคะ ให้มันอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนฉันเถอะ ฉันจะไม่ทารุณสัตว์ตัวเล็กๆ เหมือนข่าวลือหรอกนะคะ
คุณรู้ข่าวลือพวกนั้นด้วยอย่างนั้นเหรอ ความจริงระหว่างเหตุการณ์ทางการแพทย์ในครั้งนั้น คุณได้ยืนหยัดเพื่อผม และได้แก้ไขปัญหาการรักษาที่ตามมาของเหมาเหมา ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็รู้ว่าข่าวลือพวกนั้นต้องไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆนาลี ผมรู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีนะ ดังนั้นเรื่องจริงมันเป็นยังไงกันแน่
ทารุณสัตว์ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ฉันรับเลี้ยงสุนัขจรจัดที่ติดเชื้อไข้หัดสุนัขและดูแลอย่างดี แต่ก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือลูกสุนัขได้ สาวใช้ที่มีเจตนาไม่ดี แพร่ข่าวลือว่าฉันทารุณสัตว์ตัวเล็กๆ และสาวใช้คนนั้นก็พยายามเข้าหาพ่อของฉันในเวลาต่อมา และก็ยังกล้าลองเครื่องประดับของคุณแม่อีกด้วย หลังจากที่ฉันจับได้ ฉันก็ตบเธอ และไล่เธอออกจากบ้านนาน นี่คือความจริงที่ว่าทำไมฉันถึงตบตีและดุคนรับใช้
แบบนี้นี่เอง เรื่องโกหกพูดบ่อยๆ ก็กลายเป็นความจริงสินะ และสิ่งที่คนพูดกันนั้นน่ากลัวมาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต ผมก็จะเชื่อคุณนะ
เอ๊ะ คำพูดแบบนี้ฟังแล้ว ดูเหมือนกำลังสารภาพรักเลยนะ
เออ คุณนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปทำอาหารเย็นให้ ไปไปมามาก็พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาโดยไม่รู้ตัวแล้ว และอีกอย่างก็ดูเหมือนเป็นการสารภาพรักจริง ๆ แปลกมากเลย
หรวนเสียวลี พระเอกในเรื่องนี้ก็บิดเบี้ยวอีกแล้ว ฉันชินแล้วล่ะนะ ตราบใดที่พระเอกไม่ทำให้ภารกิจของฉันล่าช้า มันก็ถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าปีศาจตัวน้อยก็จะต้องชินกับมันด้วย ฮะ เราไม่เชื่อเรื่องชั่วร้ายแบบนี้หรอกนะ คอยดูเถอะนะ